นี่มาทำไมก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัฒนธรรมของสายป่าที่สายสตรีทไม่เข้าใจนะครับ
ทางมันหลอกตา ทางไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็จอดอยู่กลางป่าคนเดียว เข้ามาทำอะไรกันวะเนี่ยเขาจะทำอะไรกันยังไงแบบไหนไม่ทิ้งกันครับ
ใช่
มาแล้วตอนนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ที่ไทรโยคด้านหลังผม Honda สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล เดี๋ยววันนี้เราจะไปขับขี่ท่องเที่ยวครับเขาบอกว่าสวยแต่น้ำมันเนี่ยต้องออกมาเติมเพราะว่าเส้นทางมันไกลมากก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ตามยถากรรมครับ
เข้าป่าต้องมีเพื่อนครับไปคนเดียวเหนื่อยแน่นอนโอ้โหสามสิบลำได้ ดูทรงแล้วไม่น่าชิวครับผมว่า แล้วเริ่มเข้าแล้ว หนึ่งปล่อยลมยางเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสและการยึดเกาะ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเพื่อที่จะเข้าป่าเราก็เป็นการปล่อยลมยางให้มันมีหน้าสัมผัสกับพื้นเยอะยิ่งขึ้นครับ ปล่อยงั้นนี่ยางแทบแบนเลยนะ ไปครับเราก็เริ่มแบบเข้าเป็นทางเล็กลง single track แล้วครับ สอง ทางดีขี่ง่ายไม่มีจริง นี่มันขี่รถเล่นจริงหรือไงวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีรถติดอยู่อ่ะ
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้
<laughs>
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สาม อย่าคิดว่าล้มแล้วจะไม่มีใครเห็นเพราะเพื่อนๆสายป่าทุกคน กล้องนี่พร้อมเสมอ ยังจิ๊บจิ๊บอยู่ไหม จิ๊บจิ๊บหรือจิ๊ดจิ๊ด
มันยังจีบจีบไม่ว่า
<laughs> รถเธอรถเธอ สี่ อย่าห้าวและบอกว่าทางง่ายไปมิฉะนั้นอาจจะได้ขี่ยันมืดรับรองโดนเชือดแน่ๆเข้ามาทำอะไรกันวะเนี่ยโน่นเหนือยอดเขานู่น ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกไปทางไหนก็ได้ เอานะหนึ่งอึ๊บ <laughs> อะไรของเขาวะ ได้ได้ได้ มันไม่ได้ปล่อยลมเลยนี่หว่า ไป ดันแดงกันต่อ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วตอนนี้ครับเราก็จอดอยู่กลางป่าคนเดียว เพื่อนๆไปไหนหมดไม่รู้ไม่รู้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าหรือว่าเราหลงก็ดันเข้ามา
นี่ตะบันดันเข้ามา
จอดรอถ้ามีคนมาก็ถือว่าโชคดีของผมครับถ้าไม่มีคนมาก็วนกลับ ตามนั้น
ไม่น่าห้าวเลย
One hour later.
ผลของความห้าว
A few moments later.
ห้า ถ้าเข้าป่าตั้งแต่เช้าและบอกเที่ยงออกมากินข้าวให้รู้ไว้เลยว่ามื้อเช้าเนี่ยอัดได้อัดเบิ้ลได้เบิ้ลเพราะกว่าจะได้ออกจากป่าเนี่ยมีบ่ายสามบ่ายสี่เป็นอย่างต่ำแน่นอน มันหิวข้าวเฉยๆเราเลยไม่มีแรงขี่
อืมใช่มันหิวข้าว
เมื่อกี้เพิ่งเห็นซัดมาม่าไปยังหิวอะไรบ่อยๆวะ
มือสั่นแล้วเนี่ยดูดิ
จิ๊บจิ๊บครับไหนไม่ยากกว่านี้ไหม
จีบจีบมียากกว่านี้ไหม
นี่ครับ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมของชาว Enduro ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ทางไม่มีอะไร ทางมันหลอกตา
ทางไม่ยากทางอะไรนะหลอกตา
ทางมันหลอกตา ทางไม่มีอะไร
อันนี้เดิมๆครับ standard โรงงานเลยคาบูเดิม
นี่
ไม่ยืดไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่ยืดไม่ชัก
แต่อาร์ม
ยืดแต่ arm อย่างเดียว
ไม่ขี่ไม่เอาแม่งแล้วเลิก <laughs>
ฮอนด้าใจดีเข้าได้นะครับ บ้านผมก็ใช้ฮอนด้าทางบ้าน
นี่ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะขวานะดูรอยยางน่าจะไปขวาปะ และกันเรียบร้อยครับกับการมาเที่ยวของเราวันนี้โอ้โห คิดบทไม่ออกเลยคือเหนื่อยมากๆครับแต่ว่ารถอ่ะถ้าคุณชอบแบบไปเรื่อยๆง่ายๆก็ต้องนี่เลย สามร้อย แอล แต่ถ้าคุณมือตึง สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล คือคำตอบครับเอาง่ายๆคือมีแรง มีเวลา ขี่ได้หมดเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับเราจะไปไหนกับรถรุ่นอะไรก็ติดตามชมไปเลยครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย